เอ้ย พันอยู่ไหนอะมันเชิญคนไงอะพัน ทำอะไรอยู่ก่อนตอนเนี้ย นี่ไง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้
อ้าว
คือฉันเอาหน้าให้เธอดูไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่า
กำลังจะไปอาบน้ำ
ฮะ
เพราะว่า เราเพิ่งไปทำงานมาเราก็เลยไม่อยาก spoil
อ๋อเอ๊ะงานอะไรนะ
ไม่พูดไม่พูด
เอา ถามพันงี้ดีกว่า โฟร์อีฟปล่อยเพลงเมื่อไหร่นะเพลงล่าสุดอะ
พรุ่งนี้ไง
ให้ ไออันนั้นรู้แล้วแต่อีกเพลงนึงอะเพลงที่ทำอยู่อะ
อะไรหรอเออร์วินอะไรหรอเพลงอะไรหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
เหมือนจะ
เก็ตเก็ตเก็ต
อืม เนี่ยแต่พอพอพันไม่เปิดหน้าให้ดูเนี่ยโอ้โห ทำไงดีเนี่ยไม่เห็นหน้าแล้วเนี่ย
เราให้เธอเห็นเราให้เธอเห็นหน้าเราไม่ได้
แรงมาก
เม้นไปประมาณล้านรอบแล้วเออร์วิน
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
น่าโหดจัง
ใช่ปะพันโหดมากพี่ผมพูดเลยผมกลัวอะผมกลัว
อะไร
กลัวเกินอะ แป๊บนะขอ เมื่อยเมื่อยมือ เฮ้ยอันนี้ได้ปะ อันนี้ได้ปะเอาอันนี้มาตั้งแล้วทุกคน
ได้ได้ได้
เออเอาล่ะเราจะได้คุยกันสะดวกหน่อย เคยเคยเคยเห็นหนังผีป่ะที่มันจะมีด้านหลัง
โอ้
แล้วพรุ่งนี้ทำงานไหมครับคุณพันช์
พรุ่งนี้ไม่ทำจ้าพรุ่งนี้วันหยุด
เอ้ย กูเรียกพันว่าอะไรรู้ป่ะตอนเนี้ย
พวก
ต่อย
ต่อย
เรียกว่าต่อยพันไงแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกต่อย
ทำไม
ต่อไปนี้เรียกต่อยทุกคนเรียกพันว่าต่อยนะหลังจากนี้น้องต่อยน้องต่อย
โอ๊ย เกลียดมาก
เห็นปะเสร็จ
ค่อย ค่อยแปลว่าอะไร
ค่อย
ค่อย
ไม่รู้
แล้วแคลอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้แอตลาสทำงานไหม
อืม
ไม่บอกครับ
ทำทำจ้าพรุ่งนี้ทำ
ไม่นัดกันเลยนะ
แอตลาสไม่เคยปกปิดอะไรอยู่แล้วแม้กระทั่งชื่อเพลงเพลงสามที่กำลังจะปล่อยก็พูดได้เลยว่าชื่อเพลงว่า
โซเซ
โซเซ
<laughs> เดี๋ยวนะทำไมมันโซเจวะ
เพราะมันจะได้ลิงก์กับเมเดโลเลโซเซแล้วเพลง
พอเมเดใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมาโลเลแล้วเราก็ต้องโซซัสโซเซ
เออ พอโลเล พอโซเซเพลงที่สี่เป็นเพลงชื่อว่าอะไร
โอเค
โอเค
ปวดหัวเลย
แล้วช่วงนี้ยังนอนนอนนอนเช้าอยู่ไหมครับ สี่ทุ่มนี่คือนอนยัง
โอ้ยผมนอนสี่ทุ่มมาตลอดคุณก็รู้
กูรู้อ่ะ
<laughs> ไม่รู้
อ๋อ ออกรู้สิโอ้โห
เออวันนั้นไปเที่ยวเราก็นอนกันสี่ทุ่มเนาะ
ใช่เหรอ มันตีสี่ สี่ ทำไมไม่เห็นเลยว่าว่าคนคอมเมนต์อะไรบ้างอ่ะ
แต่นี่เห็นนะ
ไม่เห็นอ่ะ ดูตรงไหนวะ นี่ปะ
เอาปัดปัดหน้าจอลงมาทีหนึ่งแล้วปัดขึ้น
ปัดหน้าจออ้านี่ไงเห็นละ อุ้ยเสียง
เออ เห็นไหมล่ะ
โอเคนะคะงี้ปะคะ อะไรอ่ะ พี่เสื้อเหลืองเน็ตอ่ะ เน็ตเน็ตไม่ดีเหรอ
อีเสื้อเหลือง
เน็ตไม่ดีเหรอ จริงปะ
ไม่รู้ว่ามันมันติดติดนิดนึงมั้ง
แป๊บนะ ถ้ามันกระตุก ใช้ไม่เป็นแล้วอ่ะ ไม่อยากใช้แล้วอ่ะ
ใช้โทรศัพท์ นะ
เออ ย้ายไปเครื่องม้วนไหม
อืมไม่ขึ้นไป
ย้ายเครื่องก่อนนะทุกคน พันเดี๋ยวย้ายเครื่องก่อน
เออ งั้นไปอาบน้ำแป๊บ
เออ
เดี๋ยวมาไลฟ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาไลฟ์ด้วยนะคะ
ได้ครับพี่ ได้ครับผม
บ๊ายบายนะคะ
ไม่มีปัญหา
บ๊ายบายนะคะ เออร์วินมวนพี่จู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่พิมพ์มาเหรอ